สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามทุกคนครับ วันนี้ผมมา ได้มีโอกาสนะครับ มาส่งของที่ มหาชัยสมุทรสาครครับ วันนี้มารีวิว สภาพ พามาดูก็ดีกว่าครับ พามาดูสภาพจราจร บนสะพานกาญจนาภิเษกครับ นี่คือ หรือ อะไรสุขสวัสดิ์บางพลีอะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ พี่แกจะเข้ามาเหรอ ก็เมื่อกี้วิ่งมาโล่งๆนะครับ นี่พอขึ้นสะพานปุ๊บติดแล้วครับ น่าจะติดยาวไปจนถึงเจ้าตัว ช้างสามเสียนเลยครับเนี่ย นี่ครับสะพานเนี้ยสะพานกาญจนาใช่ไหมครับ น่าจะใช่เนาะเพราะว่ามีคลิปหนึ่งลงไปแล้วเนาะว่าสะพานกาญจนา <laughs> วันนี้เป็นวันจันทร์ครับผม วันจันทร์ที่8ครับ ก็มีหลายบริษัทก็เริ่มทยอยกลับบ้านกันแล้วครับ เพราะว่าเขาหยุดกันวันนี้ หยุดกันนะครับ ก็บางบริษัทอย่างบริษัทผมก็วันที่11ยังทำงานเป็นวันสุดท้ายครับ หยุด12นะครับผม ก็เดี๋ยว พอถึงวันกลับเดี๋ยวผมจะ พาชมบรรยากาศการเดินทางนะครับ ขึ้นสู่อีสานใต้ ไปด้วยกันครับ ว่าจะถึงกี่โมงครับออกกี่โมงถึงกี่โมงสภาพจราจรเป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะ พยายามถ่ายแล้วก็ลงให้ดูนะครับ นี่ฮะนี่ เมื่อกี้มันยังโล่งๆอยู่นะครับ เฮ้ยโอ้ยขออภัยครับ อากาศร้อนๆหนาวๆ เหมือนจะเป็นหวัดเลยครับตอนนี้ เฮ้ย 2-3 วันที่ผ่านมาร้อนมากครับ วันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับวันนี้พอยังชั่วหน่อย ก็พยายามจะไม่ให้เห็นป้ายทะเบียนรถพี่เขาเนาะต้องขออภัยนะครับ ถ้าเห็นนะ น่าจะมีรถจอดเสียหรือไม่ก็รถชะลอครับ เนี่ยสะพาน อันนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นไกลๆนู่นครับ ตึกกสิกรนะ สะพานพระราม 9นะพูดชื่อถูกแล้วนะครับจำได้แล้ว ฝั่งนี้ครับเป็นเมือง เป็น อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรสุขสวัสดิ์ บางอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรเนาะประชาอุทิศแถวเนี่ยนะครับ แถวอะไรก็ไม่รู้ครับผมจำไม่ได้ <laughs> เนาะนี่เป็นสมุทรปราการนะครับผมฝั่งพระสมุทรเจดีย์ พระสมุทรเจดีย์นะครับ ตรงนี้ ฝั่งนู้นนะครับ เป็น ตัวเมืองสมุทรปราการนะครับ ที่เราจะมุ่งหน้าไป อันนี้ก็คือฝั่งนี้เป็นกรุงเทพพระประแดง อะไรต่างๆนะครับนี่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ เราจะมาขึ้นถึงกึ่งกลางสะพานแล้ว พี่เข้ามาอ่ะมาพี่มา ใจดีอยู่แล้วครับตอนนี้นี่ครับ แม่น้ำเจ้าพระยา อันนั้นน่าจะเป็นคลองลัดโพสะพานภูมิพลใช่ไหม ที่ มันลัดไปฝั่งคลองเตยได้ครับ ถือว่าจราจรวันนี้ก็ คล่องตัวอยู่นะครับ ถือว่าคล่องตัวอยู่ สำหรับวันนี้เนาะ วันนี้น่าจะนี่ครับวิวสะพาน สวยๆครับนี่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับข้างล่าง ถ้าเปิดไฟช่วงเย็นน่าจะสวยน่าดูเลยครับ น่าจะรถจอดเสีย บนสะพานเนาะ เนี่ยเห็นเวียงเข้ามาหมดแล้ว เอ้าใช่จริงๆด้วย น่าจะรถจอดเสียครับไม่เสียก็ชนครับ เสียเปล่าโอ้เสียหรือชนกัน หรือตำรวจจับ นี่ครับเป็นไรเนาะ ลมหมดเหรอ ไปครับเดินทางกันต่อครับผม นี่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่ครับ เรือกำลัง ลากมองไม่เห็นหรอกครับมันไม่มีคนถ่ายให้ข้างๆ ไปครับผมไป ชมวิวนี่ครับ น่าจะรถมีปัญหาครับเมื่อกี้ เราเลยทำให้ชะลอตัวนิดหน่อยครับ นี่ฮะ วิว แม่น้ำเจ้าพระยาบนสะพานกาญจนาภิเษก เวลาขับรถผ่านนะครับก็ชอบวิวตรงกลางนะครับผมนี่ฝั่งนี้กรุงเทพ ต่อเนื่อง จะมองเห็นสะพานพระรามเก้าไกลๆนู่นนะครับ มานี่มาดูนี่ต่อ สะพานกาญจนาภิเษก ไปครับผมเนี่ยฮะ ไปปืดปืดปืด เนี่ยครับ อันนี้ปู่เจ้าสมิงพรายอ่ะเนี่ยไป สะพานกาญจนาภิเษกครับผมถนนเนี่ย50 ปี พุทธศักราช2550นะครับโอ้กี่ปีแล้วนี่20 กว่าปีแล้ว นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็10 กว่าปีเนาะ13 15 ปีโอ้ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม